มาดูเรื่องข้อตกลงที่เราทำไว้กับกัมพูชาเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนกันบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีการประชุมสองวงก็คือมี JBC กับ GBC นะคะ อย่างของ JBC เนี่ยการประชุมจบลงแล้วที่เราเป็นเจ้าภาพจัดที่จันทบุรีสองวันนะคะ ขณะเดียวกันวันนี้เป็นวันสุดท้ายของวงประชุม GBC ล่าสุดบิ๊กเล็กรัฐมนตรีกลาโหมยืนยันว่าการเจรจานั้นมีความคืบหน้าไปมากค่ะ คือไทยเราเนี่ยสามารถโน้มน้าวให้กัมพูชากลับไปทำ action plan แก้ไขประเด็นปัญหาที่ฝั่งไทยเสนอไปค่ะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมเดินทางเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียตั้งแต่เช้านะคะ เพื่อเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC เป็นการประชุมครั้งที่สองของปีนี้ก่อนเดินทางค่ะบิ๊กเล็กเผยว่าผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC เมื่อวานนี้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วก็มีความคืบหน้ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยอมรับค่ะยังมีเรื่องรั้วชายแดนฝั่งกัมพูชาเขาปฏิเสธอำนาจตัดสินใจสร้างรั้วทำให้เรื่องนี้จะต้องหยิบยกมาหารือกันต่อในวง GBC วันนี้ที่มาเลเซียก็ย้ำว่าไทยจะยึดตามสี่เงื่อนไขเดิมที่สองฝ่ายเห็นชอบกันไปเมื่อเดือนกันยายนค่ะ
ตอนนี้ก็ ที่ทราบจากฝ่ายเลขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เหลือวันนี้จะคุยเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
นิดหน่อยนี่คือเหลือเรื่องอะไรบ้างอะคะ เราเรายังเรื่องรั้วเองเห็นว่าฝั่งนู้น JBC บอกว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินใจต้องไปคุยก่อนนะคะ ฝั่ง GBC เราจะไปคุยด้วยไหมคะ เรื่องการสร้างรั้ว ยังมีเรื่องอะไรที่น่ากังวลอีกไหมคะ
ไม่มีครับนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวจะคุยต่อ เดี๋ยวได้คุยกับทาง ประธาน GBC ฝ่ายกัมพูชา
หลังจากที่ใช้เวลาประชุมไม่นานนะคะพลเอกณัฐพลก็ได้ร่วมลงนามสรุปบันทึกการประชุมกับผู้แทนฝ่ายกัมพูชาค่ะหลังจากนั้นแถลงกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าไทยก็ยึดมั่นในสี่ประเด็นหลักก่อนหน้านี้หนึ่งคือต้องถอนอาวุธหนักในพื้นที่ขัดแย้งสองร่วมกันเก็บกู้ทำลายทุ่นระเบิดสังหารสามร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และสี่บริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบ โดยบอกว่าไทยเรานะคะในการประชุมเจรจารอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวให้กัมพูชายึดถือในประเด็นเหล่านี้ได้แล้วก็มีแผนการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับผมสามารถยืนยันทางฝ่ายไทยว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะตอบแทนฝ่ายกัมพูชาได้นะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับแต่เราก็คาดหวังว่านะครับกัมพูชาจะให้ความร่วมมือในการทำตาม ผลการหารือในครั้งนี้นะครับแต่สิ่งที่ครั้งนี้มีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือนะครับเราได้แผนปฏิบัติการหรือ Action Plan นะครับซึ่งมีข้อกำหนดว่าจะทำอะไรเมื่อไรที่ไหน แล้วก็อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านๆมาแล้วนอกจากนั้นนะครับการประชุมครั้งนี้นะครับเรายังมีสักขีพยานที่ได้รับทราบผลการประชุมเพราะฉะนั้น ผลการประชุมเนี่ย ถือได้ว่า มี นานาชาติรับทราบแล้วเพราะฉะนั้นการที่ถ้าฝ่ายกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือก็จะถือว่า เหตุการณ์ที่เกิดที่ ยู เอ็น เมื่อครั้งก่อนที่เราได้รับเสียงปรบมือแล้วก็ทางฝ่ายกัมพูชาจะได้รับอีกแบบหนึ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วก็บอกว่าการประชุม GBC เมื่อวานนะคะประเด็นที่ประเทศไทยให้ความสำคัญเนี่ยถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วไทยกับกัมพูชาเราตกลงกันได้ในระดับหนึ่งทั้งเรื่องการถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติมีแผนการดำเนินงานเป็นขั้นตอนค่ะส่วนการนำชาวกัมพูชาออกจากดินแดนที่เป็นพื้นที่ประเทศไทยเรื่องนี้ก็คุยกันแล้วซึ่งมีการลงรายละเอียดว่ามีการรุกล้ำจุดใดบ้างจะแก้กันอย่างไรคาดว่าจะพูดคุยเรียบร้อยในวันนี้ค่ะ หลังการลงนามของรัฐมนตรีกลาโหมวันนี้หลังจากนี้จะเข้าสู่การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจัดวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นายกไทยเนี่ยจะต้องลงนามประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาลงนามร่วมกับนายฮุนมาเน็ตโดยมีนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐและนายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียและผู้นำชาติสมาชิกอื่นๆเป็นสักขีพยานค่ะ แล้วในการประกาศความสัมพันธ์ก็จะมีแผนดำเนินการแนบด้วยว่าหลังจากนี้คุณต้องถอนอาวุธหนักคุณต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดคุณต้องปราบอาชญากรข้ามชาติซึ่งพอลงนามเนี่ยมันจะมีการกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนต่อไปค่ะ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะได้นัดประชุมครม.นัดพิเศษ เพื่อทบทวนและเตรียมการก่อนจะไปร่วมประชุมอาเซียนที่มาเลเซียรวมถึงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่เกาหลีใต้ส่วนเรื่องการลงนามสันติภาพกับกัมพูชาก็จะต้องขออนุมัติจากที่ประชุมครม.ก่อนหรือไม่เรื่องนี้นายกบอกว่าเดี๋ยวขอประชุมหารือก่อนเดี๋ยวจะชี้แจงอีกครั้งค่ะ